สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าluck tidgame ครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมและรูนของ Alice โดย EVOS.Moss นะครับ Alice ในซีซั่น9ครับ เล่นเป็นตำแหน่งโรมมิ่งครับ ชิ้นแรกเลือกออกเป็น Ring of Terror ครับ ลด cooldown ใช้สกิลได้บ่อยขึ้น ฟื้นฟู mana mana ไม่หมดใช้สกิลได้ตลอด ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกม เพิ่มเกราะเพิ่มพลังชีวิต ถึกขึ้นวิ่งไปป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ครับ เฉพาะ status เนี่ย Ring of Terror สอบผ่านทุกอย่างที่อลิสต้องการหมด ที่สำคัญคือสกิลเปิดแผนที่ครับทำให้อลิสเนี่ยสามารถวิ่งไปเช็คป่าฝ่ายตรงข้ามได้ว่าเฮ้ยมีใครรออยู่หรือเปล่า หรือแบบเช็คป่าตัวเองเฮ้ยมีใครมา gank เพื่อนเราไหม เป็นไอเทมที่สำคัญมากๆครับกับ support ใน ช่วงซีซั่น9นี้ครับ เป็นชิ้นที่ต้องออกเนี่ยเป็นอย่างยิ่งครับ Ring of Terror ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ครับการเคลื่อนที่ออกมาเป็นเท้ากันเวทครับผมอลิสเนี่ยเป็นตัวโรมมิ่งที่ไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ถึกเหมือนพวกแบบอารัมหรือมินาอะไรพวกนี้ทำให้การออก Gilded Greaves เนี่ยช่วยให้อลิสสามารถหนีจากการโดน stun slow ฝ่ายตรงข้ามได้เร็วมากขึ้น ส่งผลให้อลิสรอดตายง่ายขึ้นครับ จึงออกเป็นชิ้นที่ 2 ครับ Gilded Greaves ชิ้นที่ 3 ครับ จะเป็นการป่วนฝ่ายตรงข้ามด้วยการใช้ Frosty Revenge ครับ โอเค สกิลของอลิสเนี่ยมันเป็น slow อยู่แล้ว ultimate หรือปา stun ไปก็ติดมึนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีการ slow จาก Frosty Revenge เข้าไปด้วยเนี่ย มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหนืดมาก คือปวดทุกสกิลอะ stun ปุ๊บอะหลุด stun มีหนืด Chrono Flow ช้าแล้วช้าอีก ดังนั้นเนี่ยครับ Frosty Revenge เป็นไอเทมที่ช่วยให้อลิสเนี่ยป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ดีจริง ๆ แล้วก็ชิ้นนี้ครับ เพิ่มพลังชีวิตและความเร็วเคลื่อนที่ให้กับอลิสด้วย เรียกว่าวิ่งเป็นหนูน้อยอาราเล่ครับ มาแล้วจ้าอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญครับชิ้นนี้เนี่ย มัน มีความถึกเพราะเพิ่มเลือดด้วย ครบเครื่องที่อลิสต้องการอีกชิ้นครับ Frosty Revenge ชิ้นที่ 4 ออกมาเป็น Aegis ครับผม Aegis นี่ถือเป็นไอเทมที่จำเป็นกับอลิสมากนะ เพราะว่าอลิสเนี่ยมันจะเก่งมากเลยตอนที่มี ultimate เปิดไฟปุ๊บ ultimate ปั๊บเนี่ยเห็นผลทันทีดังนั้นเนี่ย Aegis ที่ช่วยลด cooldown ถึง 20%เป็นอะไรที่เข้ากับอลิสสุดๆ รวมถึงเพิ่ม mana สูงสุดเพิ่มเกราะด้วย และถ้าเกิดใครโจมตีอลิสครับ จะติดผลของ Sentinel ลดความเร็วโจมตีของผู้ทำการโจมตีใส่อลิสลงไป 30%และเคลื่อนที่ช้าลงอีก 15%เป็นเวลา 3 วิ ทำให้อลิสเนี่ยวิ่งไปป่วนปุ๊บ ถ้ายิงมาก็ติด slow กันรัวๆครับ ไม่นับว่าโดนทั้ง Chrono Flow โดนทั้ง stun ด้วยนะครับ Aegis ครับชิ้นที่ 4 work มาก ชิ้นที่ 5 ครับ ออกมาเป็น Medallion of Troy ครับผม ชิ้นนี้ เพิ่มความถึก เพิ่มความหนา เพิ่มเลือด เพิ่มต้านเวท ลด cooldown โห ครบเครื่องสุดๆกับชิ้นนี้ ทำให้อลิสเนี่ยแม้จะตัวเล็กก็จริงแต่ไม่ได้บางครับ พอออกชิ้นนี้ได้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้อลิสเนี่ยถึกมากๆอีกหนึ่งชิ้นครับผม ผลคือเวลา fight กันเข้าขึ้นมาเนี่ยอลิสสามารถวิ่งไปป่วนได้อย่างสบายใจมากขึ้น เป็นชิ้นที่ 5 นะครับ Medallion of Troy สุดท้ายครับ ออกมาเป็นก่อเกิดครับผม Blade of Eternity ผมยังคงเรียกก่อเกิดนะแม้ว่าจะเป็นดาบเกิดไปแล้วก็ตามฮะ เพิ่มก่อ 120 เมื่อตายสามารถฟื้นคืนชีพได้ครับ เหมาะกับอลิสอีกแล้วชิ้นนี้ เพราะว่าตอนท้ายเกมเนี่ย ตัวโรมมิ่งไปป่วนนะครับ ยังไงก็ต้องโดนลุม ต้องมีตายกันบ้างแหละ ถ้าเกิดตายแล้วตายเลยมันก็ลำบากถูกป่ะ มีดาบคืนชีพทำให้คืนชีพมาช่วยเพื่อนอีกครั้งหนึ่งย่อมคุ้มค่ากว่าครับ ออกเป็นชิ้นที่ 6 นะครับ รูนของอลิสนั้นจะเน้นที่ความถึกครับ เพราะว่าเป็นตัวโรมมิ่ง ชิ้นแรกครับ ออกมาเป็น Golden Body ครับชิ้นนี้ 9 อัน เพื่อเพิ่มพลังชีวิตและเกราะให้กับอลิสจะได้ถึกๆมากขึ้น และออกเป็น Rage ครับ 1 อัน เพื่อหวังฟุกคีหนึ่งทีครับ จะได้แบบทำ damage ได้บ้างในตอนต้นเกม ถัดมาครับออกมาเป็น Protect ครับสีม่วง 10 ชิ้น เพื่อเพิ่มพลังชีวิตและความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวของอลิส
ส่วนรูนสีเขียวครับ ใช้เป็น Prowess 10 ชิ้น เพื่อลด cooldown และเพิ่มเลือดอลิสให้มากขึ้น
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจป๋า luck tidgame เอาไว้จะได้เจอกันบ่อยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย